เตรียมตัวให้พร้อมกับข่าวร้อนแรงที่จะทำให้ผู้ใช้สมาร์ทโฟนทั่วโลกต้องตื่นเต้น Nothing กำลังจะเปิดตัว Nothing Phone 3A และซึ่งเป็นรุ่นที่มีสเปคพื้นฐานที่สุดและราคาถูกที่สุดในตระกูลผลิตภัณฑ์ของแบรนด์นี้ แต่ยังคงรักษาเอกลักษณ์เฉพาะตัวไว้ได้อย่างน่าสนใจ และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไปว่ามันจะเปลี่ยนเกมตลาดมือถือราคาประหยัดได้อย่างไร จากข่าวลือล่าสุด Nothing วางแผนที่จะเปิดตัว Nothing Phone 3A และในช่วงท้ายปีนี้ โดยคาดว่าจะเป็นอุปกรณ์มือถือรุ่นที่เข้าถึงได้ง่ายสำหรับผู้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนคุณภาพดี แต่ไม่ต้องจ่ายแพงมากมาย แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจขึ้น รุ่นนี้จะเป็นตัวเลือกที่ต่ำสุดในสายผลิตภัณฑ์ของ Nothing ซึ่งแตกต่างจาก Nothing Phone 3A และ Nothing Phone 3A Pro ที่เปิดตัวไปเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาและล่าสุดในเดือนกรกฎาคมก็มีข่าวว่าบริษัทกำลังพัฒนารุ่น Lite ใหม่นี้เพื่อเติมเต็ม portfolio ของพวกเขา มาดูสเปคที่หลุดออกมาดูบ้าง ซึ่งจะช่วยให้มือใหม่ในโลกเทคโนโลยีเข้าใจง่ายขึ้นลองนึกภาพแรมและที่เก็บข้อมูลเป็นหัวใจสำคัญของสมาร์ทโฟน แรมคือหน่วยความจำชั่วคราวที่ช่วยให้แอปทำงานได้ราบรื่นยิ่งมากยิ่งดีสำหรับการใช้งานหลายงานพร้อมกัน ส่วนที่เก็บข้อมูล Storage คือพื้นที่สำหรับเก็บไฟล์ photo วิดีโอหรือแอปต่างๆใน Nothing Phone 3A Lite นี้คาดว่าจะมีแค่รุ่นเดียวคือ RAM 8GB และที่เก็บข้อมูล 128GB ซึ่งนับว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไปเช่นเล่นโซเชียลมีเดียดูวิดีโอ หรือถ่ายรูป แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเล่นเกมหนักๆ อาจต้องลองรุ่นอื่นแทนด้านสีก็มีให้เลือกแค่สีดำและสีขาวเท่านั้น แต่ข่าวลือบอกว่าอาจมีตัวเลือกเพิ่มเติมในบางตลาด หรือภูมิภาคเฉพาะเพื่อให้ตรงกับความต้องการของผู้ใช้ในต่างประเทศเช่นในอินเดียที่ตลาดมือถือกำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจไม่รู้ คาดว่าการเปิดตัวทั่วโลกรวมถึงในอินเดียจะเกิดขึ้นก่อนสิ้นปีนี้ แม้จะยังไม่มีข้อมูลราคาหรือรายละเอียดสเปคอื่นๆ เช่นกล้องหน้าหลังหรือแบตเตอรี่ แต่การที่มีข้อมูลหลุดออกมามากขึ้นแสดงว่าฟีเจอร์เพิ่มเติมน่าจะตามมาในเร็วๆนี้ นี่อาจเป็นโอกาสที่ดีสำหรับแบรนด์อย่าง Nothing ที่ต้องการขยายฐานผู้ใช้ในตลาดระดับกลาง ชื่อ Nothing Phone 3A Lite บอกใบ้ว่าจะเป็นรุ่นที่เน้นความเรียบง่ายและประหยัดแต่ยังอยู่ในระดับที่สูงกว่าบริษัทในเครืออย่าง CMF ซึ่งเป็นซับแบรนด์ที่ออกแบบอุปกรณ์ราคาถูกกว่าดังนั้น ถ้าคุณกำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่ไม่แพงแต่ยังคงมีสไตล์ของ Nothing เช่นจอแสดงผลโปร่งใสและดีไซน์ที่โดดเด่นมันอาจจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ แต่ระวังนะ เพราะบางคนอาจโต้แย้งว่าการลดสเปคลงมาอาจทำให้สูญเสียประสบการณ์ที่สมบูรณ์แบบไปบ้าง และนี่คือจุดที่เรื่องอาจกลายเป็นเรื่องโต้เถียง ในขณะที่ Nothing พยายามเข้าถึงผู้ใช้ในกลุ่มราคาประหยัดจะรักษาคุณภาพและนวัตกรรมที่ทำให้แบรนด์นี้โดดเด่นได้หรือเปล่า หรือว่ามันจะกลายเป็นจุดอ่อนที่ทำให้แฟนๆเดิมๆหันไปหาบริษัทอื่น ลองคิดดูสิ ถ้าคุณเป็นคนที่เชื่อใน น้อยแต่มาก หรือชอบสมาร์ทโฟนที่เต็มเปี่ยมฟีเจอร์คุณจะเลือก Lite ไหม แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย เราอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับแนวทางนี้ ที่มา GSMArena https://www.gsmarena.com/nothingphone3 t king new 69898.php.